สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแรงหนืดนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น คำถามนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าเมื่อปล่อยลูกกลมนะครับ โลหะ ลงในน้ำมันนะครับ ให้พิจารณาข้อความด้านล่างว่ามีข้อความที่ถูกต้องกี่ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อลูกกลมนะครับ เคลื่อนที่ลงไปอัตราเร็วของลูกกลมเนี่ยจะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตลอดการเคลื่อนที่ อัตราเร็วของลูกกลมเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ตลอดการเคลื่อนที่เนาะ มันก็จะมีค่าความอัตราเร็วก็จะเพิ่มขึ้นถึงค่าค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็คงที่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งผิดนะครับ ส่วนข้อสองเนี่ย แรงหนืดของของแรงหนืดที่ของเหลวกระทำต่อลูกกลมเนี่ยจะขึ้นกับความหนืดและความเร็วของลูกกลมเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันไม่ครบนะครับ แรงหนืดเนี่ยขึ้นอยู่กับสามปัจจัยถูกไหมครับ เพราะตามสมการเนี่ยก็คือ แรงหนืดเท่ากับหกพายอีตา อาร์ วี ถูกไหมครับ อันนี้เนี่ย ข้อนี้เขาบอกว่าขึ้นกับอีตากับ V ถูกไหมครับ แต่ว่ายังขาด R เนาะก็คือยังขาดรัศมีของลูกกลมนะครับ รัศมีของวัตถุทรงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ผิดนะครับ ดูข้อสามนะเขาบอกเมื่อเวลาผ่านไปแรงลัพธ์ที่กระทำต่อลูกกลมเนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับทำให้ลูกกลมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ อ่าอันนี้อันนี้เหมือนถูกต้องนะครับ เพราะว่า วัตถุเนี่ยเมื่อเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยแรงลัพธ์จะเป็นศูนย์ถูกไหมครับทำให้ลูกกลมเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ อันนี้น่าจะถูกต้องนะครับ ดูข้อสี่นะครับ แรงหนืดที่ของเหลวทำต่อลูกกลมเนี่ยมีขนาดคงที่ตลอดการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ แรงหนืดเนี่ยไม่ได้คงที่นะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าอะไรครับ แรงหนืดขึ้นกับอัตราเร็วเนาะอัตราเร็วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรงหนืดก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอัตราเร็วจนกระทั่งอัตราเร็วคงที่นะครับ แรงหนืดก็จะมีค่าคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่า แรงหนืดมีขนาดคงที่ตลอดการเคลื่อนที่เนี่ยอันนี้ไม่จริงนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ขนาดของแรงลัพธ์ที่กระทำต่อลูกกลมเนี่ยมีค่าลดลงเรื่อยๆตลอดการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ก็ ไม่จริงนะครับ เพราะว่า แรงลัพธ์เนี่ย หรือซิกมา F นะครับลดลงเรื่อยๆก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ตลอดการเคลื่อนที่เนาะมันก็ลดลงจนกระทั่งเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็คงที่ด้วย คงที่ด้วยซิกมา F เท่ากับศูนย์อย่างเงี้ยครับ ตลอดไปตอนตอนหลังนะครับ เพราะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าลดลงเรื่อยๆตลอดการเคลื่อนที่นี่ไม่จริงเนาะเพราะว่า มันลดลงจนเป็นศูนย์แล้วเนี่ยมันก็คงที่เป็นศูนย์อย่างนั้น ตอนท้ายนะครับ ทีนี้มาดูข้อถัดมานะ เพราะนั้นเนี่ยข้อนี้ครับก็ตอบว่าถูกต้องข้อเดียวคือข้อสามนะครับ ข้อถัดมาเขาบอกว่าเมื่อปล่อยลูกกลมโลหะลงในน้ำมันนะครับ จงพิจารณาข้อความด้านล่างว่ามีข้อความที่ต้องกี่ข้อนะครับ เรามาดูนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าแรงหนืดเนี่ยจะลดลงไม่ให้เป็นศูนย์นะครับ อันนี้ก็ไม่จริงเนาะเพราะว่า แรงหนืดนะครับ จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตามอัตราเร็วของวัตถุทรงกลมถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยข้อนี้ผิดนะครับ ข้อสองเขาบอกว่าแรงหนืดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจนกระทั่งมากสุดและคงที่ตัวต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะถูกต้องเพราะว่า แรงหนืดก็จะเพิ่มขึ้นตามอัตราเร็วของวัตถุทรงกลมเนาะ เพราะนั้นเนี่ยค่ามันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จนกระทั่ง อัตราเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นจนมีค่ามากที่สุดใช่ไหมครับทำให้ซิกมาเป็นศูนย์นะครับ เพราะนั้นเนี่ย อัตราเร็วก็จะมีค่าแม็กซิมัมแล้วก็คงตัวต่อไป อันนี้ถูกต้องนะครับ อ่าดูข้อสามนะครับเขาบอกว่าความเร็วของลูกกลมเนี่ยจะลดลงจนมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ อันนี้ไม่จริงนะครับ เพราะว่า ความเร็วเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นจนมีค่า ค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็คงที่ตลอดตอนท้ายนะครับ อ่าเพราะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ผิดนะครับ ส่วนข้อสี่นะครับเขาบอกว่าความเร่งของลูกกลมเนี่ยจะลดลงจนมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ อันนี้ก็น่าจะถูกต้องเนาะเพราะว่า เนื่องจากว่า แรงลัพธ์มันทำไมครับ แรงลัพธ์เนี่ยมันมีค่าลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นศูนย์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเร่งเนี่ยครับมันก็จะลดลงจนมีค่าเป็นศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกต้องสองข้อนะครับก็คือข้อสองกับข้อสี่นะครับ ก็หวังว่านักเรียนนะครับ จะเข้าใจเรื่องแรงหนืดมากขึ้นนะครับ จากการที่เราทำโจทย์สองข้อนี้นะครับ น่าจะมีข้อที่เหลือนะครับ นักเรียนลองไปทำเองบ้างนะครับ แต่ยังไงก็ตามสองข้อที่เฉลยไปเนี่ยครับก็อยากให้นักเรียนคิดเองก่อนนะครับ ว่ามันมันตอบข้อไหนนะ จะได้เข้าใจมากกว่าเดิมนะครับ ก็ก่อนดูคลิปนี้ก็ ควรจะคิดเองก่อนนะครับ ส่วนข้อที่เหลือก็ลองไปทำเองเนาะนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ